สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะ ตอนนี้เองซีรีส์ Z ยืนที่ 875 นะคะ บริเวณนี้นะคะ กรอบที่มองกันวันนี้คืออะไรคะ ทันไหมเนี่ย
กรอบที่มองกันวันนี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสถ้ายังไม่หลุด 871 นะครับ ประมาณ 871 เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังมีโอกาส sideway หรืออาจจะเด้งขึ้นได้อยู่นะครับแต่ว่าแนวต้านข้างบนก็จะอยู่ประมาณ
ค่ะ
882 ถึง 883 เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นกรอบการเล่นช่วงนี้อาจจะสั้นหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าหลุด
ค่ะ
871 ไปนี่ แนะนำคนที่เปิด long ไว้ก็ควรจะปิดครับ
ปิด
แล้วก็อาจจะต้องเปิด short ตาม
อืม
ครับ แล้วก็ รูปแบบของภาพตัว SET 50 ตัวใหญ่เนี่ย ก็ยังดูไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่ในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระยะยาวยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังว่าถ้าตัว SET 50 หลุดที่ 868 นะครับ อันนี้คือตัวดัชนีเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
หลุดที่ 868 เนี่ยก็อาจจะแนะนำว่าให้ถือสถานะ short มากกว่าสถานะ long ในระยะสั้นครับ
ค่ะ ค่ะ บริเวณกรอบใหญ่ๆที่คุณให้ไว้ 871 กับ 883 นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ สั้นๆ ค่ะ ในส่วนของ Gold Future ล่ะคะ
สำหรับ Gold Future นะครับ ตอนนี้ราคาทองคำก็หลังจากหลุด
ค่ะ
1,755 เหรียญลงมา ก็จะมาเล่นอยู่ในกรอบประมาณ 1,725 ถึง 1,750 ต้นๆนะครับ เพราะนั้นอาจจะดูจังหวะว่าถ้าลงมาจากบริเวณ 1,725 เหรียญ สำหรับคนที่เล่นเก็งกำไรระยะสั้นอาจจะเข้าไป long สั้นๆได้นะครับแต่ถ้าหลุด
ค่ะ
1,725 ก็ต้อง cut loss
อืมค่ะ
นะครับ อาจจะลงไปถึงประมาณ 1,692 ถึงประมาณ 1,700 นิดๆครับ
อาจจะหลุดไป 1692 ใช่ไหมคะ ถ้าหลุดจากบริเวณที่ให้
ใช่ครับถ้าเกิดว่าหลุด 1,725 อีกทีหนึ่ง
ค่ะอืม
ครับ
ค่ะสำหรับ Gold Future นะคะ
แต่ว่าภาพใหญ่ยังเหมือนเซ็ตก็คือยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ
เป็น sideway อยู่ใช่ไหมคะ
ยังเป็นขาขึ้นใหญ่อยู่เพียงแต่ว่ามีการพักฐานหลังเกิด
อื
divergence รายวันครับ
ม ค่ะ ค่ะ ก็ตลาดส่วนใหญ่ก็ถอยๆออกมานิดหนึ่งสำหรับทางด้าน Gold Future ถ้าไม่มีสถานะอะไรใช่ไหมคะตอนนี้
ถ้าไม่มีสถานะอะไรเลยเนี่ยผมคิดว่ารอหลุดกรอบ 1725 แล้วเปิด short หรือถ้าไม่งั้นก็ถ้ายืนอยู่แล้วมีโอกาสเด้งขึ้นมา 1730 ขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็ค่อยเปิด long ตามก็ได้ แต่ในคืนนี้คิดว่าน่าจะลงไปทดสอบแนวรับก่อนอีกรอบ
อืมค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณสัญญาคะ
ครับ
ค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ